สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู แกงจืดไข่น้ำ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมไข่สามฟอง จะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ค่ะ ใส่หอมแดงซอยลงไปสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมทอดกันได้เลย ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะ ใช้ไฟปานกลาง รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปทอดค่ะ ให้เราทอดไข่ให้สุกทั่วทั้งสองด้านนะคะ จะทอดแบบฟูหรือแบบไม่ฟูก็ได้ค่ะ พอไข่สุกดีแล้วเราก็ตัดแบ่งให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำเดือด พอน้ำเดือดเราก็ใส่ผงปรุงรสหมูลงไป หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้พอเข้ากัน จากนั้นก็โรยด้วยพริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา คนให้พอเข้ากัน แล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอย สองช้อนโต๊ะ ผักชีซอย สามช้อนโต๊ะ คนพอเข้ากันแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปจัดใส่ชาม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูแกงจืดไข่น้ำ สดร้อนๆคู่กับข้าวสวย อร่อยมากๆเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ